เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับต้องบอกว่าสำหรับวันนี้ครับศึกชิงชนะเลิศระหว่างสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในทางด้านของศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับและต้องบอกได้เลยครับเราบรรดาพี่ๆครับแม้ว่าสถิติครับจะเป็นในฝั่งของสเปอร์ครับที่ฟ้องอยู่แล้วครับว่าสเปอร์เนี่ยดูดีฝ่าสำหรับในเรื่องของสถิติผลงานเนี่ยนะครับถ้าวัดกันจริงๆในการเจอกันมาต้องบอกว่าเป็นในทางด้านของสเปอร์ นะครับสเปอร์เนี่ยย้อนกลับไปเลยวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับสเปอร์ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะมา สามประตูต่อศูนย์มาวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ สเปอร์ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ สาม ครับ และก็วันที่ สิบเจ็ด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า สเปอร์ชนะแมนยู หนึ่ง ประตูต่อศูนย์วันนี้ครับไม่ว่าโมเมนตัมจะเป็นยังไงก็ตามแต่ครับผลงานครับ ต้องบอกว่า ในทางด้านของสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดูดีเกี่ยวกับในเรื่องของสถิติแต่ถ้าภาพโดยรวมเกมวัดกันได้เลยครับต้องบอกว่าแมนยูก็สู้สุดใจเช่นกันครับสำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรมากมายไม่ได้ลง detail เยอะไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นแต่ด้วยความชอบ ให้มองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ <laughs> ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะเนี่ยครับเราบรรดาพี่ๆแต่ผมชอบแมนยูวันนี้หนีไม่ออกนะครับที่ไม่ลง detail ที่ไม่เจาะลึกเนี่ยนะฮะเพราะว่าก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปในทางด้านของแมนยูอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าใครชอบแมนยูแบบผมไปแมนยูแบบผมครับและอาจจะได้เฮครับไม่รู้แหละวันนี้อาจได้เฮสำหรับในด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะเราก็ไปดูคู่ที่สองครับนะฮะที่หยิบยกมาครับเป็นในด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสสำหรับในด้านของเม็ดนะครับต้องเจอกับในด้านของแรงนะฮะคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าก็สูสีนี่แหละนะครับแต่ถ้าถามว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาหรือว่าสามนัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยดูสูสีกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าถามผมว่ามองไหนผมมองเจ้าบ้านครับ มองเจ้าบ้านไปสำหรับในด้านของเม็ดครับกระแสเนี่ยเขาไปแรงนะแต่ผมมองเม็ดเลยฮะอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะตามนัดหรือเปล่าใครที่ยังไม่ได้เปิดใจมาอยู่ในโกดังกับผมนะครับ ไปที่ แอท แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะฮะเราวันนี้ครับเวลาตีสองอย่าลืมแล้วกันเอาใจเชียร์ทีมที่เรารักครับผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็ต้องเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและเดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ตามนั้นครับ